อา ฐิสาเห็นว่าละครเรื่องนี้เห็นว่าต้องฟาดฟันเป็นการพลิก character ที่หนูบอกว่ากดกลับมาเล่นอีกครั้งหนึ่งใช่ไหม character สำหรับบทบาทเนี้ย
อีกเรื่องหนึ่งหรือเปล่า <laughs> อันนั้นอีกเรื่อง
ไม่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 อันนั้นอีกเรื่องอันนี้เป็นทนายอันนี้เป็น
อ๋อเหรอ
นี่เป็นทนาย
ทนายอันนี้เป็นทนาย
อ่ะเป็นยังไงบ้างอ่ะกับบทบาทนี้ครับ
ถ้าอีกเรื่องอะฟาดค่ะ ค่ะก็
สวมบทเป็นทนาย
ถือว่าเป็นบทบาทใหม่ๆเหมือนกันค่ะ บททนายจริงๆก็ไม่เคยเล่นมาก่อน แล้วก็ความยากอาจจะตรงที่เรื่องข้อกฎหมาย หรือว่ามันจะมีฉากที่ต้องขึ้นศาลอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
เออ ครับ
ที่เอ่อเวลาถ่ายซีนนั้นน่ะค่อนข้างจะยาก แล้วก็แบบ
อืม
อาจจะเครียดนิดนึงเพราะมันยาก
แบบนี้ต้องจำเยอะเลยไหมคะพี่สา
ใช่ค่ะ แล้วก็พูดเยอะมาก แล้วเราห้ามแบบห้ามพูดผิด มันต้องพูดเป๊ะทุกข้ออะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็ยากตรงนั้น แต่ว่าเรื่องนี้สนุกค่ะ คือที่ผ่านมาก็อาจจะเห็นแบบเล่นดราม่าหนักๆมาเยอะนะคะ เรื่องนี้ก็จะเป็นแนวเอ่อแอคชั่นโรแมนติกค่ะ ซึ่งอาจจะไม่ได้แบบดราม่าหนักมากนะคะ แต่ว่ารับรองว่าสนุกแน่นอน
แต่สำหรับตัวเราไอเนี่ยได้ร่วมงานกับคนที่คุ้นเคยอะไรอย่างเงี้ยเป็นเป็นเป็นยังไงบ้างเพราะว่าก็ไม่ค่อยได้เห็นฐิสาแบบปีที่ผ่านมาเนอะสำหรับปีนี้ก็จะได้เห็นแบบแน่นๆเลยอย่างเงี้ย
ค่ะ ใช่ ปีนี้ได้เห็นแน่ๆเลยค่ะ ด้วยความที่เอ่ออย่างเรื่องเนี้ยถ่ายปิดไปแล้ว แต่ว่าได้ on ปีนี้แล้วก็เรื่องเอ่อปีนี้เนี่ยก็จะมีอีกเรื่องที่ได้
อืม
on เหมือนกันนะคะ ก็ปีนี้ก็ได้เห็นเต็มๆนะคะสองเรื่องแล้วก็สอง character เลย ไม่ซ้ำแน่นอนค่ะใครที่
ให้หายคิดถึงกันไปเลยเนอะสำหรับคนที่เรียกร้องอยากเห็นละครเรา
ใช่ ใช่ค่ะเพราะว่าอย่างปีที่แล้วเนี่ยตอนแรกคิดว่าเรื่องนี้จะได้ on แต่ว่าได้ on ปีนี้ก็ดูแน่นๆไปเลยค่ะ
อืมเป็นยังไงบ้างครับพอได้กลับมาถ่ายทำอะไรอย่างเงี้ยแฟนๆแบบเรียกร้องคิดถึงได้ได้ได้ไม่เจอพี่วงพี่วีพี่ต้าคนที่คุ้นเคยบรรยากาศมันเป็นยังไงบ้าง
ค่ะ จริงๆ การทำงานของกองนี้ก็สนุกอยู่แล้ว แล้วพอปิดกล้องไปเราก็คิดถึงทุกคนอยู่แล้วค่ะ แล้วด้วยความที่แบบเหมือนเราอยากจะเห็นภาพว่าเออที่เราถ่ายไปมันเป็นยังไง
อืม
แต่ว่าด้วยความที่เรื่องเนี้ยต้องทำ ซี จี อะไรอย่างเงี้ยค่ะ คือถ้าอย่างเรื่องอื่นอะเออเวลาถ่ายไปเราก็แบบดูได้เราก็เห็นภาพได้
เออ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 
แต่เรื่องเนี้ยมันต้องไปลุ้นอีกทีตอนที่แบบ
on air
on air ว่าจะออกมาเป็นยังไงค่ะ เพราะต้องมีการทำ
เออ
ซี จี มีเรื่องเอฟเฟกต์อะไรอย่างงี้อีกค่ะ ก็รอลุ้นไปพร้อมกับผู้ชมทุกคนเลยค่ะ
สำหรับการวางแผนปีนี้ในการรับละครของเราเป็นยังไงบ้างครับพี่สา
ค่ะ ก็อย่างตอนนี้ก็คือเอ่อที่สามีถ่ายอยู่อีกเรื่องหนึ่งแต่ว่าก็ใกล้จะปิดแล้วค่ะ
เออ
ค่ะ
ปีเราตั้งใจรับปีไหนครับปีละสามเรื่องหรือสองเรื่องแล้วแต่หรือว่าไง
จริงๆจริงๆแล้วแต่
เท่าที่ไหว
เออ
ใช่ใช่ค่ะคือเอ่ออาจจะไม่ได้แบบว่าเลือกรับได้ขนาดนั้นอาจจะด้วยด้วยความที่แบบเอ่อผู้ใหญ่ด้วยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม เออเออ
ก็ถ้ามีโอกาสก็แบบคือจริงๆผู้ใหญ่จะทยอยส่งมาให้อยู่แล้วด้วยด้วยตามคิวของนักแสดงด้วยเพราะว่าเอ่อเรื่องหนึ่งก็คือไม่ได้เล่นแค่เราคนเดียวไงคะอาจจะต้องมีตัวตัวพระเอกด้วยนักแสดงร่วมคนอื่นด้วยอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็อาจจะใช่
เอา อืม อืม อยู่ด้วย อืมแต่บทบาท
ก็ต้องดูคิว
แล้วบทบาทที่มันที่หนูอยากจะเล่นแบบอยากท้าทายตัวเองอยากเปลี่ยนแปลงตัวเองเลยเอออยากได้เล่นแล้วหนึ่งเรื่องอะไรเงี้ย
ค่ะ
มีอะไรที่อยากอีกไหม
จริงๆแนวที่อยากเล่นตอนนี้จริงอยากเล่นแบบ
สลัดคราบความเรียบร้อย
อยากเล่นไลน์
romantic comedy
อ๋อ
บ้างเพราะว่าเจอใช่เจอดราม่าแบบติดกันมาตลอด
เออใส่ใส่ฮา เออก็จริงเนาะ
เออ
คือถ้าถ้าเจอหน้าหนูเนี่ยคือจะเป็นละครดราม่าตลอดอะไรอย่างเงี้ยค่ะหนักๆตลอด
เออ อืม
ด้วยความที่เราบุคลิกดูเรียบร้อยอะไรอย่างงี้
ใช
คิดว่าเราไปสายฮาได้ไหมคะ
่
ฐิสา
ก็อยากลองเล่นดูบ้างไง
มัน มันก็มีบทโหดของฐิสาเล่นแต่ก็ยังดูดูไม่โหดอ่ะ
เออ
ใช่
ยังดูเป็นแบบนิ่งๆอะไรอย่างเงี้ยเออมัน
ไปสายฮา
ใช่ใช่
มีมาบ้างไหมที่เขาแบบเอามาให้เราดูแล้วให้เราแบบพิจารณาอะไรอืม
ยังยังไม่มียังไม่มีมาเลยค่ะ
ก็ออนแล้วกัน
ก็จะเจอแต่แบบดราม่าหนักๆนะคะ
อืม
ก็ยังไงก็อยากลองดูค่ะ
เออต้องเล่นกับยูโรเป็นสำคัญไหมครับ
อืม
ค่ะ
เออ
ไม่เล่นได้กับทุกคน ตอนนี้คือเอาคิวนักแสดงพระเอกของช่องเนี่ยให้ได้ก่อนเพราะ
เออ เออ
ให้ได้ก่อน
ว่าทุกคนนะคิวแน่นกันทุกคนเลยอย่างเงี้ย
เออ แต่ยูโรเขาน่าจะอยากจะเล่นกับเราอยู่นะ
โอ้ไม่หรอกหนูว่าเขาเล่นได้กับทุกคนแหละ
ช่วงนี้กระแสจิ้นโอ้โห
อืมยังมีอยู่เหรอิ
มาแรงเก น
เอาจริงก็ต้องขอบคุณแฟนๆนะคะ เพราะว่าเอออย่างที่บอกไปคือเราเคยเล่นละครด้วยกันมาเนาะแล้วก็แบบหลังจากนั้นยังไม่ได้มีละครกลับมาคู่กันอะไรเงี้ย
อืม
แฟน ๆก็ยัง
แต่ว่า ใช่ยังมีแฟนๆยังชอบคู่เราอยู่อะไรเงี้ย
หรือเป็นเพราะเขาหยอดเราเก่ง
ไม่หยอดคนหรือเปล่า
เอ้ย
ไม่หรอกนางเขาเรียกว่าอะไรอะเออ friendly กับทุกคน
อืม แต่ล่าสุดในไลฟ์พี่นิวหนวดเขาพูด
เออ
เขาแบบตั้งคำถามว่าแฟนยูโรทศวรรษคือใคร ยูโรก็มาพิมพ์เองเลยว่าฐิสา
แต่อันนั้นน่ะหนูไม่เห็น
เออแต่นี้พวกพี่เห็นแล้วพี่ก็เลยจะมา
อืม ไม่มีคนมาพูดนะคะ
เอาเหรอคะ
ถาม
เขาพิมพ์มาเองนะคะ
ใช่
อ๋องั้นเดี๋ยวหนูขอไปดูก่อน
เขาแสดงความเป็นตัวตนขนาดนี้ยังไง
เขาพิมพ์เลยว่าฐิสา แล้วทุกคนก็กรี๊ดลั่นโรงเอ้ยกรี๊ดลั่น
โอ้โหถ้า ถ้าพิมพ์แบบเนี้ยแสดงว่าไม่ได้คิดอะไรหรอก
เอา
อ้าว
<laughs>
เขาอาจจะแบบว่าอยากประกาศหรือเปล่าหรือยังไงที่ถา
ไม่คงแกล้งเล่นแหละไม่รู้ว่าก่อนหน้านั้นพี่นิวพูดอะไรด้วยไง
เขาก็จะแซวนั่นแหละ
ต้องไปดูต้องไปดูอ๋อ
เออ
นี่ไงคะพี่นิวพี่นิวหางานให้หนูเหรอ
ใช่มันไปแล้วเมื่อกี้มันบอกแล้วฝากด้วยเออแต่เขามีมาหยอดจีบอะไรอย่างงี้ป่ะหรือว่าไง
สร้างงานสร้างอาชีพเหรอ เออ ไม่คือจริงๆอ่ะก็สนิทกันตั้งแต่ถ่ายละครด้วยกันอยู่แล้วค่ะ
อืม พอเห็นข้อความเนี้ยคิดว่าไงเขาแกล้งเล่นหรือไง
ไม่ต้องดูเหตุการณ์ก่อนหน้านั้นก่อนแต่ว่าแกล้งเล่นแหละ
เออ จะไป ดี เอ็ม ไปถามเขาไหมจะโทรไปถามเขาไหม
แล้วไม่รู้ว่าถาม ถามเขาไหมว่า อุ๊ย ทำไมถึงมาตอบชื่อเราอย่างงี้
ต้องถามพี่นิวก่อนตอนนี้ต้องถามพี่นิวอยู่เนี่ยยังไม่
เออ อ่ะตัวต้นเรื่องไม่อยู่จ้า
<laughs> ตัวต้นเรื่องเนี่ย
หายไปแล้ว
เออแต่สำหรับตัวที่สับเปิดใจไหมล่ะ
ค่ะ
แต่คนก็คือเชียร์กันเยอะมาก
ค่ะ
เออ
หรอขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะเปิดใจไหมก็
แต่จิ้นเป็นจริง นอกจากเชียร์ให้มีละครคู่กันแล้วอยากให้คบกันจริงๆอะไรอย่างเงี้ย
ละครเหรออยากเล่น comedy <laughs> ก็ยังพูดอยู่
ไม่หมายถึงว่าเชียร์ให้มีละครคู่กับยูโรด้วยไงอืม
อือหือ มันก็ดีค่ะเพราะว่าเคยร่วมงานกันมาก่อนแล้วแล้วก็เออคือคนคนไหนเวลาเวลาที่เราแบบเคยเล่นกับใครเวลาแบบมาร่วมงานกันกันอีกทีมันทำงานง่ายไงเพราะมันสนิทกันมาก่อนอยู่แล้วอะไร
เออ หรือว่าฐิสาไม่รู้ตัว
ไม่รู้ตัวว่า
ว่าเขาจีบแบบในการหยอดเขาคือการจีบพี่ดันสุดแล้วเนี่ย
อืม
เออ
ตัวแทนนิวหนวดตัวแทน
นั่นน่ะสิ
ตัวแทน
นิวหนวด
นั่นน่ะสิ
นิวหนวด
เออ
ชงเก่งชงเก่งอะไรเก่ง
เออ เออเราไม่รู้ตัวจ้ะ
เพราะเราก็เล่นเกมด้วยกันออกจะบ่อยเขา
ไม่นะก็ปกติ
เออ
อาจจะแบบว่าเออนี่คือแบบวิธีการจีบของเขาก็ได้
เออวิธีการเข้าหาเรา
เหรอ เล่นเกมเราก็แบบฆ่ามันอย่างเงี้ยเหรอ <laughs> ไม่น่าจะจีบนะ
<laughs> ฆ่ามันเลย <chuckles>
อย่างนั้นน่ะเพราะเกมตีป้อมไม่น่าจะจีบได้นะ
แล้วตอนนี้เราเนื้อหอมไหม
อะไรนะ
หนูเนื้อหอมไหมตอนเนี้ย
ไม่เลย
ทำไมอ่ะ
ช่วงนี้หนูกำลังจะตุย
เพราะว่างานเยอะ
ไม่เพราะว่าถ่ายละครเช้าแล้วก็กลับดึกอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อ๋อ ก็เลยไม่มีเวลาเปิดในการพูดคุยกับใครเหรอ
คือแบบถ้าหัวถึงหมอนก็ขอนอนก่อนอย่างเมื่อเช้ายังแทบจะไม่ตื่นเลยค่ะ
เออ นี่ไงอย่างเงี้ยถึงต้องมีแฟนเป็นคนในที่ทำงานที่
ต้องมีคนดูแลใช่ไหม
ต้องมีคนดูแล
เดียวกัน
เอาเหรอ
ที่เดียวกันด้วย
ต้องที่เดียวกันด้วยระบุขนาดนั้นเลย
เออ
จะได้เข้าใจกัน
เออ
เออ
โห
ง่ายๆ ชง
ขอ
อืม
ว่า
สาธุ
ชม เออ
โอเค
ยูโรสเปคเราไหม
ไม่มีสเปคค่ะตั้งแต่แรกแล้ว
อืม
อ๋ออันนี้ชงให้ได้อ่าเออมา
เออ ถ้าเกิดเขาอยากจีบเราเราเปิดทางเราเปิดไหม
ถ้าเขามาจีบอ่ะได้ไหมเปิดใจเปิดอะไร
ให้เขามาจีบก่อนอ่ะ
เออ
เออ
ถ้าเกิดเขามาจีบบอกพี่ด้วยนะ
<laughs> เอ๊ะ
เออพี่ได้ถามถูก
ยังไงอะ
หรือว่าจีบอยู่แต่ไม่รู้ตัว
<laughs> เออไม่รู้ตัวเปล่า
หนูหนูจะบอกพี่ๆก็ต่อเมื่อหนูได้แต่งงานแล้วอ่ะ
โอ้โหนาน
โอ้ โห
โอ้ไม่นานหรอก
ไป พี่ก็ออกจากงานแล้วมั้ง
เอาไม่นานหรอกที่ถามบอกไม่
ไม่
<laughs>
นานหรอก
ไม่ไม่นานหรอกคือถ้านานกว่านี้แบบก็อายุก็ไปเรื่อยแล้วนะ
จริงๆตั้งเป้าว่าอยากแต่งงานประมาณอายุเท่าไหร่
ถ้าอยากแต่งเอออยากแต่งเมื่อไหร่
ไม่รู้ไม่ตั้ง
อ้าวแล้วก็บอกอยากแต่งงานได้แต่ตอนนี้ไม่
ก็พูดไปเรื่อยไง
ตอนนี้ตอนนี้สนุกกับงานเนาะก็คือ
ใช่ใช่ค่ะ
มีงานเป็นแฟน
สุดๆสุดๆเลยค่ะคือ
ใช่ ปวดถึงหมอก็คือหลับ
ทุกวันนี้ก็คือแบบเขาเรียกว่าอะไรอะแทบแทบไม่มีเวลาแบบจับโทรศัพท์อะไรขนาดนั้นเลยค่ะ
อืม ได้
เวลาถ่ายละคร
จับบ้างเนาะเผื่อมีหนุ่มๆ ดี เอ็ม มา
ดี เอ็ม หนูไม่อ่านไง
อ๋อ ขอบคุณครับขอบคุณครับ
ขอบคุณค่ะชงเก่ง
โอ้ยเหงื่อชุ่มเลย
พี่สาวต้องนี่นะถึงลูกค่ะ
Welcome to Star Society.